ขอสวัสดีทุกคนชาว CODM ในวันปีใหม่ 2022 ด้วยนะครับผม
Happy New Year นะคะทุกคน
Happy New Year ค่ะ
สวัสดีปี 2565 นะครับผม
สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน
สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆชาว Call of Duty Mobile ทุกคนเลยนะคะ
สวัสดีปีใหม่นะครับ 2022 นะครับ
สันวันปีใหม่นะคะทุกคน
Happy New Year นะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ
สวัสดีปีใหม่ปี 2022 นะคะ
ก็เข้าสู่ปี 2022 แล้วนะคะ ขอให้ปีนี้นะคะ เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนเลยค่ะ
ก็ขออวยพรให้พี่น้องชาว CODM ของเรา มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขทั้งในปีนี้แล้วก็ปีหน้าแล้วก็ปีต่อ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 ไปด้วยนะคะ
ร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนนะคะ มีแต่สิ่งดีเข้ามาหาในชีวิตตลอดปีตลอดไปเลยแล้วกันนะคะ
มีความสุขมากๆ แล้วก็สนุกสนานไปกับเกม ขึ้น Legend กันได้ทุกคนเลยนะคะ และก็อย่าลืมกิจกรรมดีๆ ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกันภายในเกมนะคะ
คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาสิ่งนั้นทุกคนนะครับ แล้วก็อยู่กับเกม Call of Duty Mobile เป็นนานๆนะครับผม
ขออวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ลูกเพจทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอให้คุณสิพระศรีรัตนตรัยนะคุ้มครองลูกเพจทุกคน
ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโรคร้ายโควิด -19 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอยากให้ทุกคนอยู่กับ Call of Duty Mobile ไปนานๆนะ
สุขภาพแข็งแรงนะครับ หมดทุกข์หมดโศกเนาะ ปีเก่าอะไรที่ผ่านไปแล้วก็ให้ผ่านไปเราเริ่มต้นใหม่ในปีใหม่นะครับผม
ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง และสนุกสนานกับ Call of Duty Mobile กันไปนานๆนะครับ
ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับการเล่นเกม Call of Duty Mobile ไปทุกๆวันเลยนะครับผม
มีความสุขนะคะ เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ ก็ขอให้ Call of Duty Mobile นะคะอยู่กับเรา เวลานานนะคะทุกคนที่แบบใครเล่น Call of Duty อยู่ขอให้อยู่กับ Call of Duty เป็นนานๆนะคะขอให้ตกหลุมรักแบบที่หนูตกหลุมรักเกมนี้นะคะ